ก็สมควรที่ตกเครื่องแล้ว ไม่รู้จักเผื่อเวลา ลงคลิปตกเครื่องที่มาเลไป
<sighs>
ก็มีอยู่เม้นต์นึงค่ะ ประมาณว่ามาตำหนิซ้ำเติมควรแล้วที่น้ำตกเครื่อง
สม
เพราะขาไปก็ไปสาย ไม่รู้จักไปรอสักสองชั่วโมงก่อน แต่จริงๆที่เม้นต์มาก็ไม่ผิดนะคะ เพราะมันก็จริงแค่ที่น้ำไม่ได้ไปรอก่อนสองชั่วโมงไม่ใช่ว่าการที่คุณใช้คำพูดที่ซ้ำเติมและยังบั่นทอนทำให้คนอื่นรู้สึกผิดเพิ่มเนี่ยมันถูกต้องแล้วเย็นนี้นะคะ
แต่ อ่ะ
เด็กๆเขาขอเมนูง่ายๆค่ะ ไก่ทอดผัดมาม่า เจเจเขาเป็นคนซื้อมาม่ามาให้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเผ็ด แต่คลิปนี้จะไม่พากตามคลิปนะคะ ขอพูดเรื่องนี้ก่อน เพราะปกติครอบครัวบ้านแดงของน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเม้นแบบแรงๆเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ติดตามกันมานานหลายปีแล้ว แต่ก็จะมีนานๆทีมีมาบ้าง แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาซ้ำเติม เพราะยังไงน้ำก็ไม่โทษตัวเองซ้ำๆให้รู้สึกผิดหรอกค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบนั้นไปทำไม ก็แค่จำไว้ว่าผิดพลาดตรงไหน แล้วก็เอาไปเป็นบทเรียนดีกว่าค่ะ เอาจริงๆน้ำก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับคอมเมนต์แบบนี้นะคะ แต่ไหนๆก็เข้ามาในพื้นที่ของน้ำแล้ว งั้นก็ขอยืมคอมเมนต์มาเป็นคอนเทนต์หน่อยแล้วกันเนาะ ถือว่าเจ้ากันนะคะ แต่จะบอกว่าขาไปน้ำไปสายไม่ได้นะคะ แค่เกือบ เพราะไปถึงก็ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าเลยจริงๆจากบ้านไปสนามบินก็แค่สิบห้านาทีเองค่ะ
จ
แต่วันนั้นที่ช้า เพราะว่ามีรถชนกันรถเลยติด อีกอย่างหนึ่งน้ำต้องเผื่อเวลาอยู่แล้วค่ะ เพราะยังไงน้องก็ต้องไปจ่ายค่าปรับที่ตมยังไงมันก็นานอยู่แล้ว แถมวันนั้นก่อนไปเรียกแก๊ปยังไงก็โดนยกเลิกไปตั้งห้าครั้งเลยค่ะ ปกติมันจะไม่นานขนาดนี้ ก็คิดอยู่แล้วว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้นะ จะต้องบึ่งเอารถตัวเองไปแน่ๆ แต่ขากลับที่มาเลเซียเนี่ยไม่เถียงค่ะ เพราะเราคำนวณเวลาผิดพลาดจริง ไม่ใช่ว่าสายเพราะตื่นไม่ทันนาฬิกาไม่ปลุก เพราะวันนั้นน้ำก็ตื่นตีสี่มาให้นมน้องเทน่าอยู่ดี แต่คือไปมาเลเซียครั้งแรกไงคะ ใครมันจะไปรู้ว่าช่วงเช้าตู่กับช่วงค่ำมืดดึกๆเนี่ยแกร็บที่มาเลเซียเนี่ยเขาจะไม่รับเป็นเงินสด อาลีเพย์ของจีนก็ไม่ได้ด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ แล้วคลิปนั้นน้ำก็ไม่ได้โทษใครเลยนะคะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอยู่ด้วยซ้ำก็ไม่รู้จะโทษตัวเองให้รู้สึกผิดอีกทำไม เพราะเงินก็เสียแล้ว มาเสียใจเสียความรู้สึกแหมก็บ่ได้กล้ามาสร้างภาพจำให้เด็กๆ เห็นว่าถ้ามีปัญหาต้องโทษตัวเอง ต้องจมกับความทุกข์อยู่อย่างนั้นหรอคะ แล้วทางชีวิตน้ำตกเครื่องมาแค่สามครั้งเองค่ะ ครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนี่ยก็คือป๊าป๊ามีตอนอยู่จีนที่ดูเวลาผิด แล้วก็ช่วงโควิดที่ทำ คิว อาร์ code ลูกไม่ผ่าน แล้วทั้งสองครั้งน้ำไม่เคยโทษป๊าป๊าเลยนะคะ เพราะแค่นั้นเขาก็รู้สึกผิดมากพอแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปพ่นพลังงานลบให้เขาอีกทำไม